ครับสวัสดีครับครูทุกท่านครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่องแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับสอนอราชภูมิสมสมัยกันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้นะครับจะขออนุญาต นำเสนอในเรื่องของขั้นตอนการสมัครใช้ ChatGPT ครับ ช่วงนี้นะครับครูครับถ้าเราติดตามข่าวสารเรื่อง ICT เนี่ยเราจะเห็นได้ว่า AI ตัวนี้ครับ ChatGPT เนี่ย กำลังเป็นที่นิยมของ บุคลากรทั่ว ๆ ไปเลยไม่ว่าจะเป็น หมอ คุณครู พยาบาล พนักงานออฟฟิศหรือ คนที่เรียน ด้านการเขียนโปรแกรมอะไรต่างๆ สามารถใช้ ChatGPT ตัวนี้ เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในการทำงานได้ โดยการสอบถามโดยการให้ข้อเสนอหรือว่าหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ซึ่งวันนี้ผมขออนุญาต พาคุณครูทุกท่าน ให้มาเรียนรู้วิธีการสมัครก่อน ว่าเราต้องสมัครยังไงบ้างนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ขอให้รบกวนคุณครูเตรียมมือถือไว้กับเตรียม บัญชี Gmail ก็ได้นะครับ หรือว่าบัญชีของ Apple ก็ได้ หรือว่าบัญชีของ Microsoft ก็ได้นะครับ 3 ค่ายนี้ประกอบการสมัครอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับครูครับ ตรงนี้ เราลองมา สมัครกันง่าย ๆนะครับครู อันดับแรกนะครับครูครับครูก็เข้ามาที่ Google ก่อนเลยนะครับก็เข้า Google ตามปกตินะครับ พอคุณครูเข้า Google เสร็จ คุณครูก็พิมพ์คำว่า ChatGPT เลยครับ CHAT แล้วก็ GPT นะครับครูครับ แล้วครูก็กด Enter นะครับ พอกด Enter ขึ้นมาปุ๊บ อันแรกเลยครับครูครับ ก็คือเป็นของบริษัท OpenAI อันแรกเลยนะครับ เพราะตอนนี้กำลัง นิยม ทาง Google ก็เอาขึ้นอันแรกเลยนะครับ พอ ขึ้นมาเสร็จคุณครูก็กดตรงนี้นะครับ ครับ พอมาหน้าจอของมันก็จะเป็นโทนสีดำๆปนม่วงอย่างเงี้ยครับ ถ้าใครไม่เคยสมัครเลยนะครับ ให้มามุมบนด้านขวาตรงนี้นะครับ Sign up ก่อน แต่ถ้าใครเคยสมัครแล้ว สามารถมากดตรงนี้เพื่อเข้าสู่ระบบ ChatGPT ได้เลยนะครับ แต่วันนี้เราชวนทุกท่านมาสมัครก่อนนะครับ คุณครูก็กด Sign up ตรงนี้ พอกด Sign up เสร็จนะครับนี่ครับที่ผมบอกให้คุณครูเตรียม อีเมลไว้ 3 ค่าย นะครับ ค่าย Google ก็ได้ครับครูครับ ก็คือบัญชี Gmail ทั้งหลายแหล่ ค่าย Microsoft ก็ได้ครับ ก็คือ Hotmail หรือว่า Outlook นะครับ แล้วก็อีกอันนึงคือของผลิตภัณฑ์ของ Apple นะครับ ตรงนี้ ในส่วนตัวของผมนะครับ ผมก็จะขออนุญาตยกตัวอย่างไปที่ Google นะครับ ครูก็คลิกเข้าไป นะครับ อันนี้คืออีเมลที่ผมมีนะครับ ซึ่งผมก็จะแยกวัตถุประสงค์การใช้แต่ละอัน ของคุณครูก็จะเช่นกันนะครับ สมมติผมเลือกอันนี้นะครับ เราก็กดคลิกเข้าไป พอกดคลิกเข้าไปเสร็จ ระบบก็จะสอบถามข้อมูลเล็กน้อยในเบื้องต้นก่อน อันแรกก็คือชื่อที่เราอยากจะให้โชว์ในระบบครับครูครับ แนะนำว่าควรเป็นภาษาอังกฤษ มันจะได้เสถียรนะครับ แล้วก็อีกอันนึงคือชื่อโรงเรียนนะครับ Organize เนาะหรือว่าไปชื่อองค์กรของเราก็ได้นะครับ แล้วเขาก็ถามวันเดือนปีเกิดนิดนึง เดือนวะนะครับ เดือนก่อนวันแล้วก็ปี อย่างผมนะครับ เดือน วันแล้วก็ปีนะครับก็ขอเป็นคศนะครับ ตรงนี้ พอคุณครูกรอกเสร็จแล้วปุ๊บก็กด continue หลังจากนั้นก็กรอกเบอร์โทรเข้าไปครับครูครับ แต่ตอนนี้ของผมสมัครไปแล้ว 1 เบอร์โทร 1 Account นะครับครูนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมไม่สามารถยกตัวอย่างให้ครูได้ครับ ยกตัวอย่างเนาะ อย่างเช่น ของผมเนี่ยเบอร์ของผมคืออันนี้ครับ ของครูก็พิมพ์เบอร์ของคุณครูไป แล้วเราก็กด send code นะครับ ของผมใช้ไปแล้วนะครับ แต่ของครูเนี่ย ถ้าของครูยังไม่ได้ใช้เนี่ยเขาจะส่งรหัสเข้าไป ครูก็เอารหัสตรงนั้นนะครับ มากรอกเพื่อเป็นการยืนยันว่ามือถือเบอร์นี้ตรงกับบัญชี Gmail อันนี้ แค่นั้นเองครับครูครับ หลังจากนั้นเขาก็จะส่งเข้าเมลของเราว่ายินดีต้อนรับนะ คุณสามารถใช้ได้แล้ว เท่านั้นเองครับวิธีการสมัครง่ายๆนะครับเนาะอันนี้ขออนุญาตไม่ยกตัวอย่างไปถึงจุดนั้น เพราะว่าของผมสมัครไว้แล้วนะครับ พอเราสมัครไปแล้วเขาส่งอีเมลมาแล้วนะครับครับ วิธีเข้าก็เหมือนเดิมเลย คือเข้าที่ Google แล้วก็พิมพ์คำว่า ChatGPT นะครับ พอเข้ามาเสร็จถ้าเราสมัครแล้วมามุมล่างด้านซ้ายนะครับครูครับ ส่วนนี้จะเป็นเกี่ยวกับเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Plus นะก็คือต้องเสียเงินนะครับ แต่ของเราเนี่ยเอาเวอร์ชันฟรีก่อนนะครับ คุณครูก็กดเข้าไปนะครับ ถ้าสมมุติเราเข้ามาครั้งแรกเนี่ยเขาก็จะถามนะครับ login sign up นี่คือสมัครเนาะของเราสมัครไปแล้วเรากด login นะครับครูครับถ้าครั้งแรกนะครับเราก็กดเลือกเมลที่เราสมัครครั้งแรกของผมคืออันนี้นะครับ พอเราเลือกเมลได้ถูกปุ๊บ ระบบก็จะพาเข้าไปสู่หน้าจอของ ChatGPT นะครับ อันนี้คุณครูก็สามารถจะสอบถามอะไรก็ได้แล้วนะครับ หน้าหลักของมันก็จะมีองค์ประกอบอยู่ 3 ส่วน ด้านซ้ายมือเนี่ยคือสิ่งที่เราเคยคุยกับ ChatGPT แล้วนะครับเขาจะแบ่งเป็นหัวข้อต่างๆ ซึ่งเราแก้ไขหัวข้อได้นะครับสมมติผมยกตัวอย่างนะครับนี่นะครับ เราก็สามารถมาคุยต่อได้ รองรับทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษนะครับครูตรงนี้ ส่วนที่ 2 ก็คือสิ่งที่เขาแสดงก็คือหน้าจอตรงนี้ ส่วนที่ 3 คือการป้อนคำถาม ผมยกตัวอย่างนะครับเนาะ เช่น เราทักทายเขาก่อนนะครับ Hello นะครับ แล้วกด Enter นะครับเขาก็จะถามว่าเป็นไงบ้างให้ฉันช่วยอะไรไหมครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างเนาะที่ผมลองทำลองให้เขาแต่งข้อสอบ นะครับนี่ ช่วยแต่งข้อสอบสมมตินะครับ ช่วย แต่งข้อสอบ วิชาภาษาอังกฤษ ชั้นป .5 แบบ เติมคำ จำนวน 1 ข้อ พร้อมเฉลยนะครับครูครับ เราต้อง พิมพ์ค่อนข้างละเอียดหน่อย ครับตรงนี้แล้วกด enter เราลองดูมาดูผลของเขากัน นะครับ อันนี้คือ ChatGPT ครับครูครับ มันจะล้ำกว่า Google อีกนิดนึงก็คือถ้าสมัยก่อนเวลาเราจะหาข้อมูลเนี่ย เราก็ใช้ Google ในการหา แต่คราวนี้ ChatGPT ก็คือเอาสิ่งที่อยู่ในโลกอินเทอร์เน็ต มาสังเคราะห์ให้ครูเบ็ดเสร็จเลย นะครับ เราก็สามารถถามตอบอะไรตรงนี้ก็ได้ เป็นได้ทั้งภาษาไทยแล้วก็ ภาษาอังกฤษนะครับตรงนี้ ครูลองเล่นดูเนาะซึ่งตรงนี้ผมทำคลิปไว้แล้วว่า 10 เทคนิคในการใช้ ChatGPT ให้ตอบโจทย์เนี่ยเดี๋ยวคุณครูลองศึกษาตรงนั้นได้นะครับ เพราะว่าวันนี้ผมแค่นำเสนอในส่วนของวิธีการสมัครในเบื้องต้นเท่านั้นนะครับ อ๋อเดี๋ยวทริคอื่นๆรายละเอียดอื่นเดี๋ยวเราลองดูในคลิปถัดไป นะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณคุณครูทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามาแลกเปลี่ยนในเรื่องของ ขั้นตอนการใช้ สมัครใช้ ChatGPT เดี๋ยวเราลองมาดูคลิปถัดไปไอเดียแบบง่ายๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณคุณครูทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ